แหมเดี๋ยวจะหาว่าไม่เปิดเพลงให้กันฟังนะครับเอาเป็นออเดอร์สั้นๆ จาก Mission 770 freedom นะครับ เป็นลำโพง ในดวงใจคู่หนึ่ง ขับง่ายลำโพงคู่นี้นะครับ <coughs> Amplifier ใช้ Marantz Receiver โบราณ รุ่น 2215 2215B นะครับ เป็นชุดเล็กๆนะครับแต่ให้เสียงที่ ฟังทีไรก็เพลินยิ่งมา ใช้ไฟล์เพลงซึ่งโอนวัตกรรมการบันทึกเสียง ยุคใหม่เนี่ย ต้องเรียกว่า ต้องขอบคุณแหละเรามีโอกาสได้ฟัง เพลงดีๆและมีคุณภาพเสียงที่ ผมใช้คำว่ายังไง ไม่ต้องจินตนาการน่ะเราอยากเสียงที่เราคาดคิดว่าจะได้ยินเนี่ย ไม่ต้องปิดไฟไม่ต้องเปิดไฟหลีๆไม่ต้องหลีไฟ <laughs> จินตนาการนะครับ มัน ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณ หลายๆอย่างซึ่งมันแมทชิ่งกันแบบ เขาเรียกว่าอะไร โดยที่เราก็ จับต้นชนปลายแหละมีเรื่องบางอย่างอย่างเงี้ย ดีๆอย่างเงี้ยก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังแหละ คือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ไม่ใช่ว่าจะมาโม้อะไร <laughs> ขออนุญาตไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับโอเคนะครับ มีโอกาส ค่อยๆมาสนทนากันในเรื่อง ประสบการณ์หรือบทเรียนในการเล่นเครื่องเสียงนะครับในยุคอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันและก็ดูว่าแนวโน้มในอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อนะครับผมวันนี้พบกันเพียงแค่นี้นะครับยินดีที่ได้พบกันสวัสดีครับ